ที่เห็นตอนแรกที่ เห็นที่แรกก็ไม่ได้เชื่อหรอก แต่ว่าจริงๆอ่ะดู TikTok มาเล่นมาก็นานนะพอวันนั้นเขี่ยไปเขี่ยมาพอเห็น เขาทำอะไรอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดู แล้วมีอยู่ คลิปหนึ่งอาจารย์เขาบอกว่า เขาทำให้ใครไม่รู้ทางออนไลน์อันนี้นั่งอยู่ก็เลยบอกปวดหัวเหลือเกินก็เลยบอกขอให้หายปวดหัวนะ เพราะว่าใจก็เชื่อใจก็ไม่เชื่อถ้าหายปวดหัวก็อยากจะไปเรียน พอนั่งสักพักก็ ปวดตรงนี้บอกเขาปวดตรงนี้ พอแล้วก็ มันเย็นวาบขึ้นมาเลยค่ะ พอว่าสักพัก มันก็เอ๊ะมันหายปวดหัวมันหายจริงๆค่ะ
อืม
แต่เย็นเย็นน่ะเย็นนานเลยนะขามันลุกขึ้นมาเลยขนมันลุกขึ้นหัวเลย บอกโอ้โห วิวเลยอ่ะ วิว ก็ศรัทธาตรงนั้นน่ะ
อ๋อ อันนี้คุณแม่ดูใน
ใน TikTok
TikTok เป่ามหาระงับ
ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานตาม
ค่ะ แต่ตอนแรกอ่ะดูไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ใส่ใจเขาทำอะไรเขาบางทีเขาพูดอะไรก็ไม่รู้ยิ่งอาจารย์ยิ่งคุณเบนเนี่ย
ตอนที่
พูดเอ๊ะอะไรของเขาแล้วก็เราฟังไม่ชัดเพราะเขาพูดเร็ว
อ่า
<laughs> เขาพูดเร็วมากก็เขี่ยทิ้งไปแล้วมาหนหลังมาดูอีก ก็มีอยู่ที่ว่าเขาบอกว่าเขาไลฟ์สดรักษาคน รู้สึกจะเป็นคนต่างประเทศอะไรนี่แหละ
อ่า
ก็เลยนั่งกับเขาด้วยบอกปวดหัวเหลือเกินก็เลยหายยังอธิษฐานจิตว่าถ้าหายแล้วยังอยากจะมาเรียนถ้ามีโอกาส
อืม
ยังเขียนมาในนี้เลยว่าใน TikTok จะหาโอกาสมาเรียนกับอาจารย์ถ้ามาได้เร็วๆก็จะได้มา
อืม
แล้วก็ไปหาน้องสาวมันถ้าพูดถึงมันไม่ค่อยเชื่อหรอก
เนี่ยน้องสาว
อันนี้น้องสาว แล้วคนพามาอีกคนหนึ่ง
อีกคนนึง อ่า อ่า
ก็เลย แล้วเอาไปก็ไปเขาก็พาไปให้ ก็ได้มาเนี่ยดีใจนะที่ได้มาเรียน
อืม ได้มาเรียน
เพราะว่าพอเห็นแถวบ้านอ่ะปัญหามันเยอะคนนั้นก็น่าช่วยคนนี้ก็น่าช่วย
อืม
ก็เลยขอฐานจิตให้มาได้เรียนได้จะได้เอาไปช่วยเขา
อืม
ในครอบครัวเราด้วยแหละในครอบครัวเราเยอะ
อ่า วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาสืบวิชาเป่ามหาระงับรุ่นที่27
ค่ะได้มา ขอบคุณค่ะที่รุ่นยังมีรุ่นเนี่ยเขาด้วย <laughs> เพราะแก่รุ่นนี้ยังมีรุ่นเรียนด้วย
บัณฑิตเสกศาสตร์เป่ามหาระงับเลยนะคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
60ถ้าจริงๆ67แต่เขาแม่คุณแม่ไอ้คุณพ่อเขาโกงไว้อีก4 ปีเลยแค่ <laughs> ถอยลงไปอีกนะ ถอยหลังไปอีก
อ่า
ถ้าจริงๆ 67
อายุโอ้ อืมมีคุณยายท่านหนึ่งอายุ89ครับ มาเรียนเนี่ย
มันมีรุ่นอีก
นี่
โอ้ ยังมีรุ่นกับเขาอีก
นี่89นะ อ่า
แต่ที่ชอบที่นี่เพราะว่าเจอหลายมีอะไรนะ
ยินดี
มีใช้ไข่ดูดก็ชอบ
อ่าอ่าฮะอืม
แล้วพวกอาหารสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรเนี่ยชอบมากเลยชอบคุณครูเบนเขาไลฟ์วันนั้นมันมี อะไรนะเรียกหญ้าไอ้สามรากสามอย่างนะ
อืมสามร่าง
อันนั้นน่ะปลื้มใจอันนั้นมากเลย
อ
เพราะว่าเราอยากได้อันนั้นไป
ืม
เราก็ขอให้ได้ไปเลยเราจะได้เอากลับมาช่วย พี่ช่วยน้องเพราะเขาเป็นแบบ เขาอยากให้ถอนพิษจากตัวเขามั่ง
อ่าอ่า อ่า
สมใจที่เราอยากได้มาก็ได้มาจริงๆอธิษฐานไว้ยังไงก็ได้มาอย่างนั้น
อืม อ่า